เอกลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของมวยฮาร์ดคอร์ครับมาแล้วครับแม่หมัดมาอีกแล้วโอ้โห
โอ้โหย แม่อย่างเงื้อนานครับอย่างเงื้อนานอ้าวแม่ไปแล้วครับทางด้านวันนี้ครับมวยฮาร์ดคอร์มวยพันดุครับห้าสิบสามกิโลกรัมครับเทียบสัดส่วนให้เห็นกันทางหน้าจอครับ เมืองทองสูงหนึ่งร้อยหกสิบ
ดูยังเฉยๆครับโอ้ยแข้งขวาครับเต็มแข้งเลยครับลูกนี้ฮะ
โอ้โห แม่เสียงดังฟังชัดครับไม่ต้องพึ่งไมค์ครับเอาละครับตอนนี้กิมเชียงซอจ่ายคืนมาแล้วครับไม่ยอมรับฝ่ายเดียวครับไม่อย่างนั้นขาดทุนครับเอาใบหน้าสลับลำตัว
โอ้นี่แหละครับไทยกับกัมพูชาครับโอ้โหดูครับแลกกันเลยครับยกแรกครับใส่แล้วครับใส่ลำตัวแล้วครับตอนนี้เมืองทองครับโอ้ออกอาการไม่ดีเลยครับโดนลำตัวครับโอ้โหดูครับนี่แหละครับช่องแปดมวยฮาร์ดคอร์ครับ
โอ้โหดูครับหมัดขวาครับโดนเข้าไปเต็มๆครับถึงกับซึมครับทางด้านของเมืองทองครับคู่แรกยังขนาดนี้ครับหกคู่ต่อไปต้องติดตามดูกันให้ได้ครับมาเล่นวงใน
โอ้ดูแววตาของกิมเซียงซอมาอีกแล้วครับโอ้โหศอกมาด้วยครับ
ทีนี้ใจหายว่าโอ้โหหมัดขวาครับโดนไปเต็มๆยังเฉยครับกิมเชียงซอครับ น่าจะวัดกันที่หมัดเท้าเข่าหมัดเท้าครับ
โอ้
โอ้โห้
โอ ย
ลงไม่ลงครับอย่าแค่เอียงครับ โอ้โห
เอกร่วมนะครับเอาครับแลกกันต่อแล้วครับโอ้โหดูกิมเซียงซอเดินไม่หยุดเลยครับแม่จังหวะการออกหมัดโอ้เอาแล้วครับโดนโต้คืนครับแลกกันคนละทีแม่เล็งไว้ที่ลำตัวของเมืองทองครับเสียบเข่าอีกครับกิมเซียงซอโอ้ดูเดือดอย่างนี้ครับนี่คือเอกลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของมวยฮาร์ดคอร์ครับมาแล้วครับแม่หมัดมาอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห แม่อย่างเงื้อนานครับอย่างเงื้อนานอ้าวแม่ไปแล้วครับทางด้านกิมเชียงซอครับโอ้โหโดนสะสมครับ
โอ้ทำท่าจะเมาครับ โดนหมัดเข้าไปครับ ดูครับ แม่นอนให้กรรมการนับเลย ไม่น่ารอเอาระฆังหมดยกซะก่อนยังไงครับ แต่ว่า โอ้โหนับสิบเลยครับกรรมการครับโอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวไปติดตามภาพช้าเลยครับ
นี่ครับพยายามรวบแล้วก็แทงเข่าเข้าไปครับโอ้โหน่าจะจุกแล้วครับน่าจะจุกแล้วก็โดนหมัดซ้ำครับกิมเซียงซอ ช่วงจังหวะไม่ทันกลั้นฮะกลั้นเกร็งกล้ามท้องเลยครับ โอ้โหสองหมัดครับลูกนี้หันหน้าเข้ามุมแดงเลยครับ
โอ้ทำท่าจุกนะครับเนี่ยโดนเข่าแล้วก็โดนต่อยเขาซอกคออีกหมัดหนึ่งครับแม่ลงไปเลยฮะ
Please give it.
เดี๋ยวไปติดตามภาพช้าเลยครับ
นี่ครับพยายามรวบแล้วก็แทงเข่าเข้าไปครับโอ้โหน่าจะจุกแล้วครับน่าจะจุกแล้วก็โดนหมัดซ้ำครับกิมเซียงซอ ช่วงจังหวะไม่ทันกลั้นฮะกลั้นเกร็งกล้ามท้องเลยครับ โอ้โหสองหมัดครับลูกนี้หันหน้าเข้ามุมแดงเลยครับ
โอ้ทำท่าจุกนะครับเนี่ยโดนเข่าแล้วก็โดนต่อยเขาซอกคออีกหมัดหนึ่งครับแม่ลงไปเลยฮะ
Please give it.
เดี๋ยวไปติดตามภาพช้าเลยครับ
นี่ครับพยายามรวบแล้วก็แทงเข่าเข้าไปครับโอ้โหน่าจะจุกแล้วครับน่าจะจุกแล้วก็โดนหมัดซ้ำครับกิมเซียงซอ ช่วงจังหวะไม่ทันกลั้นฮะกลั้นเกร็งกล้ามท้องเลยครับ โอ้โหสองหมัดครับลูกนี้หันหน้าเข้ามุมแดงเลยครับ
โอ้ทำท่าจุกนะครับเนี่ยโดนเข่าแล้วก็โดนต่อยเขาซอกคออีกหมัดหนึ่งครับแม่ลงไปเลยฮะ
Please give it. ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับเมืองทอง